ยอง สวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวันพุธเนาะพุธที่ สิบหก พยหรอโอ้ ก็อัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์อีกแล้วกับเกม Onmyoji นะคะ เออรอบนี้ก็ มีพรีวิวใหญ่กระถางธูปมาแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมเตรียมต้อนรับน้องธูปนะคะน่าจะเข้าอาทิตย์หน้านะคะ พุธหน้าก็รอได้เลยเรื่องนี้พุธที่ ยี่สิบสาม นะคะ เออ ก็เราไปดูดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรบ้างในวันที่ สิบหก นี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณภูริพงศ์กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand เองนะคะ อ่ามาดูดีกว่าเนาะสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ สิบหก นะคะ พย ปิดอัปเดตบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ เอออย่างแรกนะคะที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมเตรียมนะคะชิกิยามิจิโกเคียวนะคะ เริ่มวันที่ สิบเก้า นะ อ๋อ ยังไม่เริ่มวันนี้หรอ เตรียมเตรียมวันเสาร์หรอ เตรียมวันที่ สิบเก้า นะคะ ตอนเที่ยงถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนเที่ยงก็คือวันพุธนะคะ เออ rate up จะมาหลังวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ทุกคนหลังอัปเดตเนาะวันที่ ยี่สิบสาม นะ ก็ระหว่างนี้นะคะก็จะมีการชมเนื้อเรื่องนะคะ ทดลองใช้ skill นะคะ แล้วก็ชิกิยามิ จิโกเคียว แล้วก็รับของรางวัลเป็นยันฟ้านั่นเองเนาะ โอเคนะ ก็อย่างที่บอกไปว่า rate ยังไม่มานะคะรอวันที่ ยี่สิบสาม นะ เรื่องนี้ อืม แล้วก็มี Uber ด้วยใช่ไหม ตัวนี้มันมาพร้อมกับ Uber นะคะ เออไปดูแม่ Uber คืออะไร <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเรียก Uber นะคะเห็นเขาเรียกกันเขาเรียก Uber นะคะ ฉันนึกว่าแบบว่าที่เขาส่งอาหารกัน <laughs> สักดี อ่าอันนี้ Uber มันจะเป็นกิจกรรมตีบอสจำกัดเวลานะคะ แบบว่า เราต้องทำคะแนนให้เยอะๆในเวลาที่จำกัดมั้งถ้าจำผิดนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละก็จะมีแข่งนู่นแข่งนี่นะคะ ก็ ทำตัวให้พร้อมทำมิตรมาให้พร้อมนะคะ เรื่องนี้ แล้วก็เพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ใครจะอยู่ใครจะไปใน list เพื่อนเนี่ย ก็อยู่กันที่ Uber เลยว่าจะส่ง อ่าบอสกี่ดาวให้เพื่อนนะคะ <laughs> เรื่องนี้ เออ วัดที่สตาร์เวอร์นะคะ ก็ก็ลองเล่นละกันใช้ก็ลองเล่นครั้งหนึ่งแล้วก็งงๆอยู่แล้วก็มาครั้งหน้าก็จะศึกษาให้มากกว่านี้ละกันคิดว่า สองนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ วิ่งแข่งมิตามะอิบุกินั่นเองนะ เริ่มวันที่ สิบหก นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนเที่ยงนะ เปิดบ่ายสองถึง สิบเอ็ดโมงของอีกวันของทุกวันนะคะ แต่ละเกมจะให้เล่นแข่งกับผู้เล่นคนอื่นรวมกันสี่คน โดยจะเข้าร่วมในอะไรนะอิบุกิเหรอ อืม มีเสริมตีบวกมิตามะในอิบุกิเพื่อแข่งกิจกรรมออกแข่งกันตีมิตามะนะคะ มีของรางวัลจัดคะแนนตามลำดับนะ แล้วก็มีอ่า dungeon กิจกรรมนะคะ หามิตามะด้วยนั่นเองเนาะ อืม เข้า dungeon กิจกรรมได้โดยใช้อาเค้กปลาในการท้าทายนะคะ เออดันกิจกรรมแล้วก็รับของรางวัลตามความเสียหายที่ทำได้ในแต่ละวัน อุ้ยอันนี้เคยมารอบหนึ่งแล้วนะคะซึ่งฉันเท <laughs> ฉันเล่นไม่เป็น ฉันงงมากนะคะ ฉันไม่มีตังค์ไปโบกมิตามะ ก็เลยไม่รู้จะไปแข่งกับใคร นะคะ เรื่องนี้ เออ อันนี้นี่อันนี้รีวิว เมื่อกี้มันเป็นคลิปนะของคน คนจีนมั้ง อันนี้เป็นเว็บญี่ปุ่นนะคะ อ่ะเคยมาแล้วนะคะฉันฉันงงก็ยังงงกับระบบการเล่นอยู่เหมือนกันว่า อ๋อ มันจะมีโชคใช่ไหมแต่ละมิตามะมันจะมีคะแนนของมันอยู่นะคะ ฉันก็ยังงงอยู่เหมือนกัน คือเราต้องเสียเงินไง แต่เราไม่มีตังค์ จะว่าได้กิจกรรมก็ยังไม่ลงเลยฉันรอบที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมนะคะในการลง อู้ฉันมีตัวครบมันไม่ครบ ขาดอีกคงยาอีเวนเมื่อไหร่ฉันจะมีตัวไกลตามที่เขาต้องการอุ้ยอันนี้ฉันครบนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำ ก็น่าสนใจ โอ้ฉันชอบทีมกระดิ่ง I love ทีมกระดิ่ง สุดๆนะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับยายอูเบอร์นะคะ สามจะเป็นกิจกรรมนะคะ ราคามิตามะพิเศษนั่นเองเนาะ เริ่มวันที่ สิบหก นะคะ พยถึงวันที่ ยี่สิบสาม พยนั่นเองนะ เออ องค์เมลเวลยี่สิบ สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปหรอ อุ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมแคปเวลแรงจัง คนดองเวลก็แรงสิงั้นน่ะ อ่ะเขาต้องกิจกรรมนะคะ ซื้อมิตามะในโชว์สอบนะคะ ราคาลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนั่นเอง มีโอกาสเกิดนะคะ super lucky ในร้านค้าต้องห้ามอ่ะร้านค้าห้ามพลาดด้วยนะ อ๋อ ราคาต้องห้ามวาซัน มี super lucky ด้วยหรอ super วันเนไทวาซัน คืออะไรอ่ะ อุ้ยน่าสนใจฉันจะรอสวว่า super lucky คืออะไรนะคะ ก็จะเป็นลดร้านค้ามิตามะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่ให้ไปกดหรอกนะคะ ว่าเขาก็เอาเกียรติทองไปกดกันทั้งนั้นนะคะ คุ้มกว่าเยอะ แล้วก็เอาตังค์ไปบวกดีกว่า เราจะเสียตังค์เสียซ้ำสะท้อนนะคะ เรื่องนี้ สี่นะคะ จะเป็นกิจกรรมฟาร์มเลือกมิตามะนะคะ เริ่มวันที่ สิบเก้า นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อุ้ยมาวันเสาร์เหรอ มาวันเสาร์หมดวันอะไร หมดวันอังวันอังวันจันทร์ เออ ตอนเที่ยง อ่าในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ ผู้เล่นสามารถฟาร์มมิตามะได้ สี่ แบบนะคะ เลือกได้ตาม option เนาะ แก้ไขได้ตลอดเวลาเลยนะ สี่ อันนี้ จำกัดได้สูงสุด สองร้อย ครั้งต่อวันนั่นเองนะคะ ส่วนอันที่ห้านะคะ จะเป็นอัญเชิญยันม่วงนะคะ เริ่มวันที่ สิบหก นะ ถึงวันที่ สามสิบ พยนั่นเอง อันนี้จะเป็นอัญเชิญยันม่วงออก Memory Summon ใช่ไหม อ่า list รอบนี้มาดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอ่ายายกบนินจา เอส พี นะคะ แล้วก็ทามาโม เอส พี นั่นเอง แล้วก็ยายกระดิ่งนะคะ เอส เอส อาร์ เซนฮิเมะนะคะ เอ็นมา แล้วก็ชูเทนโดจินะ ส่วนในรอบถัดไปนั้นก็จะเป็นในส่วนของ เอส พี ยามาคาเซนะคะ แล้วก็ เอส พี อันดนเนาะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะคะ ไทชะคุเทนนะคะ ฮาโมโมะ แล้วก็พี่เรน แล้วก็โยโตฮิเมะนั่นเองนะ อืม อ่ะหกนะคะ ก็จะมีโซนอุลตร้าบอสโอโอโดนะคะ บอสกระดูกนะ อืม ยังเปิดถึงวันที่ ยี่สิบสามหรอ ฉันไม่ค่อยได้ตีนะ ปกติตีบอสปกติก็เหลือแก่แล้วนะคะ อืม เจ็ดนะคะ ร้านค้าแมวนะ ก็จะมี skin เฟรม ร้านค้าแมวอัปเดตหลังวันที่ ยี่สิบสาม อะไรก็มา ยี่สิบสาม หมดเลยเหรอ แปดนะคะ ปรับปรุงในส่วนของระบบความสัมพันธ์เพื่อนนะคะ ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อน และลดเวลาการโหลดกับทางเซิร์ฟเวอร์ให้ไวขึ้นนะ หลังจากปิดปรับปรุงวันที่ เจ็ด ธันวา จะมีการรีเซ็ตคะแนนนะคะ ความสัมพันธ์หรอ หากมีหากการไม่ล็อกอินเกิน สามสิบ วันและไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน หากใครสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนจะไม่มีการรีเซ็ตหรอ อุ๊ยแรงนะเรื่องนี้ อุ๊ยคนเก่าๆที่เราทำไว้แล้วเขาไม่ on นานๆนี่ก็จะหายไปนะ อุ๊ย แต่ถ้าเกินก็ยังอยู่อยู่นี่นะ อ่ะอย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแก้ไขปรับปรุงภาษาแล้วก็บั๊กอื่นๆด้วยนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นกิจกรรมเตรียมพร้อมสำหรับพี่ทูบนั่นเองเนาะ เรื่องนี้ แล้วก็มีกิจกรรมแข่งตีมิตามะเออด้วยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นขายของต่างๆนะคะ ประมาณนี้ก็เป็นกิจสบายๆก็ดีแล้วนะคะ เราจะได้พักหยกพักใจหาหยกนะคะ รอเลยยายทูบมาแน่นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะ อัปเดตใหญ่ไซยันวัดประจำเดือนนะคะ ใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่นะ เพราะว่าตัวละครใหม่นี่นาเออ ก็รอชมละกันนะคะ เรื่องนี้ทุกคน เออ อ่ะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน